ตุลา โอ้โหสาวๆเยอะนี่คือแบบสบายใจโอ้ย นอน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 เดี๋ยวพวกพี่เขากล่อม <laughs> โอเคโอเค
สบายหน่อย
โอเค
ร้องเพลงช้างกล่อมช้าง
<laughs> โอ้โหโอ้โห ตุลาตุลาการละคร สุดยอด
สบาย
อืม โอเค ตุลา โอ้โหสาวๆเยอะนี่คือแบบสบายใจโอ้ย นอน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 เดี๋ยวพวกพี่เขากล่อม <laughs> โอเคโอเค
สบายหน่อย
โอเค
ร้องเพลงช้างกล่อมช้าง
<laughs> โอ้โหโอ้โห ตุลาตุลาการละคร สุดยอด
สบาย
อืม